อุ้ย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 ไอ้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 เอามื้อนี้มีทั้งปลาบักแตงโมมีทั้งตลาดสดครับ มาเอา
นม
นม
แม่นบ่ถึงกับสูงตัวบ่ถึงบ่ถึงแตงโมนี่โจทีนี้มันเป็นมันเป็นเมืองสวน
ต้องต้องพาต้องพาขายมาเลยบักแตงโมนั่น
นี่นะบังมันเป็นเมืองสวน
โตสุก โตสุกกระสุกโตสุกก็คือบ่สุกพุ่นล่ะ
มันเป็นเมืองสวนหมอบักแตงโม
ก็แม่นบ่
อืมเอาถุงหนึงเลยเอา
ต้องพาแบบ
ไปถุงหนึงเลย
พาเครื่องคือคือบักหมากนั่น
ระวังสุดสุดช่วยหาสิบบาท
<laughs>
แม่น
พ่อค้าบอกว่ามื้อนั้นมันมีหน่วยบ่สุกไปนำนะครับพี่น้องมื้อนี้สดเซยเลยพ่อค้าว่านี่ถ้าเกิดว่าอันสดเซยไปบ่สุกอีกเอาอีก <laughs> เอาจนว่าสิพ่อหน่วยสุกพุ่นล่ะ
ระหว่างสุดช่วยมันหาสิบบาทเท่านั้นนะตัวเก่า
<laughs> เห็นบ่บักทุเรียนน่ะเห็นบ่เขาซื้อบักทุเรียนเขาสิเจาะเบิ่งก่อนไหนก่อนซื้อนั่น <laughs> เอาแล้วตอนนี้พ่อค้าแตงโมนะครับกำลังโดน <laughs> บรรยากาศยามเช้าครับพี่น้องเนื่องจากว่าเอาพออาชิตะทะลุมิติไปแล้วครับ <laughs> นี่แหละครับทีมงานทะลุมิติรอลุ้นครับพี่น้องว่ามื้อแลงพออาชิตาสิอยู่ไสเนื่องจากว่ามื้อแลงไอ้สาวน้อยเพชรแพงมีทำการแสดงอยู่พระประแดงนะครับอยู่ที่พระประแดงครับมื้อแลงถ้าเห็นพออาชิตาหรือพอลุงไปทะลุมิติอยู่พุ่นก็ต้องไปสอบถามเพิ่นนะครับว่าเพิ่นมีคาถาย่นระยะทางบ่ <laughs> ทะลุมิติอีหลีพี่น้องต้องบอกอยู่ต้องยอมรับว่าทะลุมิติอีหลีครับพอลุงกับพออาชิตะพอลุงพากระต่ายมาเมื่อคืนนี่ผู้ใดมีความคิดเห็นจังใดว่าให้ผมเอาไปเลี้ยงไว้หม่องใดบอกมาครับผมเป็นคนอยู่นี่ผมหาหม่องเลี้ยงบ่พอครับ <laughs> เนื่องจากว่าเพิ่นบ่คุ้นเพิ่นบ่ถือกันกับหมากับแมวนะพี่น้องสิเอาไปเลี้ยงไว้ไสเลี้ยงไว้บนบ้านก็บ่ได้มันเหม็นครับเมื่อคืนผมเอาไว้ข้างๆไอ้กรงตูหรูแล้วก็ปิดผ้าม่านลงว่าสินอนนอนบ่ได้ครับพี่น้องมันเหม็นแฮงครับโอ้ยเกือบเป็นลมแค่ย่างเข้าไปซื่อๆนะมันเหม็นแฮงครับพี่น้องกระต่ายนี่ยอมรับเลยแล้วบัดนี้ขนาดตู้รู้น่ะยังบ่เหม็นเลยครับ ครับถ่ายยังบ่เหม็นเลยตูรู้แต่กระต่ายนี่สุดยอดครับพี่น้อง ถึงแม้ว่าตัวเพิ่นสิสวยงามนะครับ และที่สำคัญคือหมาเห็นบ่ได้นะครับ กระต่ายนี่คือบ่ว่าเฮาสิเลี้ยงใส่กรงไว้เนี่ยเพิ่นสิแล่นอ้อมเลยเด้หมาถ้าเห็นกระต่ายนี่และที่สำคัญคือกระต่ายเพิ่นเป็นสัตว์ใจสั่นใจเสาะครับ ถ้าถูกหมาแล่นไอ้วนกวนแน่นี่ก็อาจสิหัวใจช็อกหัวใจวายตายนะครับ นี่คือความยากลำบากในการเลี้ยงกระต่ายที่มันบ่เข้าหมู่เข้าพวกอะนะพี่น้อง สิเอาไปขังเลี้ยงไว้กะจักสิขังไว้หม้องใดสิปล่อยเลี้ยงก็บ่ได้สิห้อยเลี้ยงไว้คือนกก็บ่ได้เนี่ยถ้าเอาซื้อกรงแบบกรงแบบกรงไอ้เหล็กของดุกดิกเก่านี่กรงดีๆตอนนี้มาเลี้ยงก็จักสิเอาไปตั้งไว้หม้องใดบาดนี้หมาบ่กวนถ้าโดบ่กวนดีๆบ่กวนก็ต้องมีหมาทางอื่นมาคือเก่าครับตอนนี้ยังคิดบ่ออกนะครับ ยังคิดไม่ออกว่าจะเลี้ยงไว้ไหน ที่ปลอดภัยแล้วไม่มีกลิ่นนะครับ เราต้องหากรงแบบใดมานะครับ <laughs> งัวหน่อยเจ็บขากันย่างตำลวดตำหยังไป เบิ่งบรรยากาศครับพี่น้องมื้อนี้บรรยากาศคือฝนสิตกครับ เช้าวันที่สี่นะครับ เช้าวันอาทิตย์ที่สี่นะครับ เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์ครับพี่น้องผู้ใดอยู่ใกล้พระประแดงเนาะครับเนาะมื้อแลงก็ไปให้กำลังแรงใจน้องอุ๋งอิ๋งได้ครับมื้อคืนเบิ่งความฮักความแพงจากพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี พลังเงียบและพ่อฮักแม่ฮักทั้งหลายนะครับ ที่ได้ร่วมเป็นกำลังแรงใจให้กับน้องอุ๋งอิ๋งได้ <coughs> โอนมาลัยน้ำใจนะครับ ผ่านแม่หน่อย และโอนมาลัยน้ำใจผ่านไลฟ์สดพ่อกรรชัยนะครับ เห็นแล้วรู้สึกน้ำตาสิไหลครับพี่น้อง และพ่อฮักแม่ฮักที่อยู่ใกล้ๆโซนกรุงเทพและปริมณฑลนะครับ ไปให้กำลังใจด้านหน้าเวทีไปซอยเห็นมาลัยด้านหลังเวทีไปซอยแบบคนละไม้คนละมือนะครับ การทำมาลัยเนี่ยถ้าเกิดว่าเราจ้างเขาทำนะครับร้อยละสิบนะครับพี่น้องร้อยละสิบนะครับ เงินที่พ่อแม่แม่ เอฟ ซี โอนมาให้น้ำใจน้องเนี่ยมันก็จะหายไป สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าจ้างเขาทำทุกมื้อนี้ก็ได้พ่อฮักแม่ฮัก ไปซอยเฮ็ดมาลัยนะครับ ในแต่ละมื้อเฮ็ดให้เงินส่วนนี้ของเฮาเนี่ยยังคงอยู่เพื่อที่จะมาเป็นค่าน้ำมันรถค่าที่พักค่าอาหารการกินให้แต่ครอบครัวน้องนะครับ นี่ก็เป็นอีกความฮักความแพงหนึ่งที่เฮาเห็นมาตลอดนะครับ กับชีวิตความเป็นอยู่ของครอบครัวรถตู้แล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งเนาะครับเนาะน้ำตาจะไหลปลื้มใจครับพี่น้องเห็นแบบนี้แล้วปลื้มใจนะครับ ผลที่พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ฮักน้องก็ส่งผลมาถึงทางทีมงานหลังบ้านเฮ็ดให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี มาให้กำลังใจติดตามและคอยสนับสนุนทีมงานหลังบ้านมาโดยตลอดนะครับก็ขอบคุณในความฮักความแพงเนาะครับเนาะเนี่ยบรรยากาศดีครับมื้อนี้น่าจะบ่ค่อยแดดเบิ่งแล้วนะครับ เนื่องจากว่ามีเมฆฝนนะครับ แต่ว่าจะฝนตกหรือบ่ตกอันนั้นต้องลุ้นอีกเรื่องหนึ่งนะครับพี่น้อง เนื่องจากวันนี้เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์นะครับ วันอาทิตย์ที่สี่นะครับ ก่อนที่มื้ออื่นครับ ทางทีมงานสาวน้อยเพลินแพงจะเดินทางกลับสู่อีสานนะครับ มื้อแลงกะพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ไปส่งสาวน้อยกลับอีสานกันนะครับขอบคุณทุกกำลังใจครับ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ครับ ปล่อยตูรูออกมานั่งเล่นข้างนอกครับ เนื่องจากเมื่อคืนกวนเมื่อคืนบ่หลับบ่ได้หลับบ่ได้นอนนะครับ ปล่อยเพิ่นออกมาเล่นข้างนอกครับว่า ให้เพิ่นมานั่งเล่นนะครับยามมื้อเช้าอ่ะฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ฝากเบิ่งโฆษณาครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้องเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ